ไฟราคะเสียวกระสันมันนั่นแหละไฟเปียกแฉะสกปรกลามกหลายลวกดวงใจคล้ายน้ำร้อนตอนลวกกายคนมากมายชอบมันลวกสวกหัวใจไฟโทสะนั่นปะทะอย่างโหดเหี้ยมไฟไม่เกรียมกรำกล้าพาจิตไหวเป็นผีบ้าขึ้นมาขณะใดเป็นต้องได้กัดกันแน่แม้ผัวเมียไฟโมหะมืดหนาปัญญาดับไฟหมกทับหมักหมมอารมณ์เสียจิตระส่ำใจระสายหทัยเพลียไม่อาจเคลียทุกไปจากใจตน ไฟทั้งสามรู้จริงให้เพียงพอจะไม่ก่อไฟไหนให้สับสนจะเยือกเย็นแสนเย็นได้เป็นคนประสบผลแห่งมนุษย์สุดเยือกเย็น